สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าวนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแหนมผัดไข่นะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ แหนมนะครับให้เราเลือกยี่ห้ออย่างดีเสร็จแล้วก็ นำมายีออกจากกันนะครับ หอมใหญ่ครับ ไข่ไก่ ขึ้นฉ่าย ต้นหอมหั่นท่อน ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกแดงจินดาหั่นเฉียง กระเทียม แล้วก็จะมีพริกไทยป่น นำมาโรยเพิ่มความหอมนะครับ น้ำมันหมูนะครับ กระเทียมนะครับ พอกระเทียมหอมดีแล้วให้เรานำหอมใหญ่ลงผัดนะครับ ผัดหอมใหญ่สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะตามด้วยแหนม หอมใหญ่เปลี่ยนสีแล้วครับเดี๋ยวผมจะขอเติมน้ำมันเพิ่มไปนิดนึง หลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ครับ ตลบแหนมมาคลุกเคล้ากับไข่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสเลย ด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยครับ เพิ่มความหอม แล้วก็จะตามด้วยพริกแดงจินดาหั่นเฉียงนะครับ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ ขึ้นฉ่ายครับ รอให้ขึ้นฉ่ายสลดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แหนมผัดไข่ ฝีมือครัวเรียมใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแหนมผัดไข่ฝีมือครัวเรียมใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอย่าบอกใครทีเดียวเชียวคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ